คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม
โยก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะหมู สารัตนะแล้ววันนี้ก็เรามาเล่นเกมแมวดื้อนะเกม Lucky Neko ในค่าย PG นะ แล้วก็ เราก็มาเล่นอยู่บนหน้าเว็บไซต์ superslot นะสล็อตก็ตัว T 2ตัวด้วย ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะก็มาที่ทุน 10,000 แล้วก็เลือกเป็น ว่าจะกดเองไปก่อนนะ200แล้วค่อยซื้อเกม เต็มแผง880เชี่ย โอ้ยไม่ได้ไหลอีก แม่งเสียดายไม่มีตัวคูณถ้ามีตัวคูณนะ โอ้ยซูชิ โอ้ย ว้าวเกิน คิว270แม่งพัดแถวแรกเรียบร้อยว้าว โอ้มี10คูณ2 100 480โอ้โห เจ๋งไหมเนี่ย เกมนี้ก็เคยแตกไปนะ แต่มันนานๆที่จะแจกแต่เรามาลุ้น scatter กันก่อน โป๊ะปะโป๊ะยังมีคิวยังได้ลุ้นต่อ1 2 3เรียบร้อยแม่งเอ้ยใครจะให้ว่า bet 200บ้าบอ เฮ้ย กดเองนี่แม่งห่วยว่ะ120คูณ2ได้ไหลไหมอูมี Y กับ A Y แถว2ได้ใช้ไหมเรียบร้อยแม่งพัดรออยู่แล้ว2ช่องสุดท้ายพัดรออยู่แล้ว แถว3กับแถว4อ่ะไม่มี โอ้ซูชิแถว3ก็ไม่มี กดแม่งโอ้7เหลือ 7,000 แล้ววะ <laughs> ไม่ไหวละ ซื้อฟิวเจอร์โอ้ 7,000 ไม่สู้ไม่สู้ลดอีก ไป ขอเบิ่มๆหน่อยนะ ขอช็อตเดียวเลิก อุ้ยแซลมอนแมวซ่อนซูชิแมวซ่อน ช่วงแรกๆก็ไม่ต้องห่วงนะเราก็เก็บตัวคูณไป เรารอขอให้มันหมุนแบบ5ไม้สุดท้าย4ไม้สุดท้ายดีกว่า มาจับตาดูแล้ว ซูชิว่ะมาก่อน900ไหลไป10เจแถวแรกมา โอ้ย มาละ 1,000 กับคูณ20ไม้4ว่าไง โอ้โหแมวขั้นทำไมว่ามีเครออยู่ เจ๋ง โอ้โหแมวแถวแรก มันจ่ายตัวมันเองด้วยนะคุณอุ้ยแซลมอนอุ้ยซูชิ โอ้โหแซลมอนแถวแรกอะไรวะ ตกให้มาสักชิ้นหนึ่งก็ดีนะคุณผู้ชมนะ แซลมอนแถว2แซลมอนแถว2รออยู่ คูณ34 19,000สุดๆว่ะดอกนี้ คูณ36 36หรือ34วะเมื่อกี้ ตอนนี้มัน36นะเมื่อกี้ก็น่าจะ คูณเพิ่มอีก2ตัวป่ะวะ เฮ้ยเสียวไส้ 25,000 มาสิครับไม้สุดท้ายเนี่ย ถ้าไม่มานี่ก็ แห้งอ่ะ โอ้ 19,000 20,000เลย บวกไปเบิ่มๆ1เท่าตัวนะคุณผู้ชมก็ 22,000 70 บาท เราจะพอหรือว่าเราจะ ต่ออีกหน่อยก็ได้ สัก100แต่ ซื้อฟิวเจอร์เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหเจกดเองแม่งกดเองนี่แบบ กดเอง ให้มันได้หน่อยนะยังมีคิว Y แถว3ได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้อีก โอ้โหเจคูณ2คูณ6 540โอ้โหพัด แถว2ไม่มี ซูชิ รวยเพราะซูชิ แหมซูชิเบิ่มๆอุ้ย scatter ไม่ลง โอ้โหไปซื้อครั้งสุดท้ายแล้วเราก็แยกย้ายกันเลยนะคุณผู้ชม รอบสุดท้ายเรามาดูกันดีกว่า เท่าเดิมเลย โอ้ย ขอให้มาหน่อยซูชินี่ขอมาแบบเยอะๆเป้งๆถ้าเมื่อกี้น่ะถ้าไม่ใช่ซูชิแล้วเป็นพัดแทนนะคุณผู้ชม น่าจะได้มากกว่านี้ตัว J คูณ12Y แถว3คูณ18มา จับตาจับตาไม้ช่วงหลังๆโอ้โหแมวซ่อน แซลมอนนะคุณผู้ชมไปปวด คูณ20 2หมุนสุดท้ายครับ คูณ22หมุนสุดท้ายครับ เรียบร้อย ก็น่าจะได้แยกย้ายนะคุณผู้ชมก็ได้แล้วก็อย่าลืม นะ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้นะด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ก็ได้เท่าหนึ่งเต็มๆก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชม ใครอยากเห็นน้าเล่นเกมอะไรก็บอกกันได้นะ บ๊ายบายครับผม
โอ้เซโอ้วันนี้กูจะมาเลี้ยงกบอบอบเดอะบอยเซ่เฮดบุรีเคดิสบูเชียอันเดบอยเซ่เฮดจักแบบโพเจเดบอยชิฮูเบลสบูกิซาเคเดบอยบเอาเซ่เฮ้โซคิดโบกีซาบฮอดีบูเซ่เฮ้โกแบบพันพุทธคุกเกเฮ้อยากกินละตะกะแตนทอดโย